สวัสดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีทุกท่านสวัสดีเอฟซีว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ตา่างประเทศพี่น้องบบพอพอกันคือเก่าพี่น้องก็ส่องสาบุไลพี่น้องพอพอกันอยู่ครอบครัวลูกพวกลูเก่าไม่ได้ขึ้นมาเบิดมือครอบครัวลูกพวกลูกสบายเบิดครอบครัวนับแต่น้องแคนแม่ แม่อกาขายบทขึ้นขึ้นนี่ไปซื้อญญหญ้าวายญ้าเ <c oughs> ขาปิดห่านบุดเลยคนเขานาเขาก็ปิดห่านเลยกำลังที่จะวยเขา <c oughs> ไม่น่อยนะ เพตตี้อยู่ใส่เฟตตี้นะเพตตี้เอ้ยนางดีดีเลยทันทีกระเช้านี่ทันทีจะคีนขากับเยังบ่มีขากินก็ใส่ที่ทอดปลาแดกคือเก่าห่าละจีขาจีกินบ่จะปหาอยงลากระป๋องบ่ละ มาว่าปออมาแล้วนี่เลือกไข่ปวดเจ็ปัญหาไงนะพ่อคะนักเขียดโคก,ก,ก,วกปวดเจ็บปัญหาได้เลยติต้องมาทอดไข่ลูกละว่าท้วยใส่จักสั่นเนาะใส่ติ๊บเดียวนี่เหรอใส่ติ๊บเดียว น้องแค่นบ่อยู่น้องแค่นอยู่บ้านหลังสีเขียวจือกน้อมาเจอกน้อมาตอกไข่ให้น้องมั้น้องทอดพ่อแม่ก็บ่สบาย ยาบมียุ่มยานะ่นะม,ม,นมือแล้วลงไปเอายาสาานะล่านไลไปดุไก่นะ่ะมาแพติมาอยากินบบนี่แหละ,ะเรีอ้ต่อไข่ให้ Thọt ừ, À, tổ, <coughs> ớ, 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 ừ. Thử <coughs> xa hữu Thấy lại chuột cày cơ Nào, mà thịt nhăn lên bạn nhăn quá Ngát thôi, เอาอันเอาข้างไพ่ปกรติจังอไแจักส่ลูกห้มันห่อนซะก่อนทำมันห่อนซะก่อนนครัวตัวปัดเออนีไวแน่ลูกบนไววจอ เออประเด็เกก็เล้านี่ยังอยู่นะเจการลูกอะทอดไข่๋ยวใส่ร้ายดิยังไงะเกล่อยใส่รายยิกิ้แ้งลูกกำลังคิสูน้ำมันหอนอะลุกๆลุก เ่้าไน้องแครนกอาทอลูกอรลูกอะชิมองแคนบยูพัตตีทอดไข่อาล่างลูกละเอ้าเอ้า เนี่ยจะโค้นลูกอะหันมาดูอ่ะแนมมาดูาอ่ะเป็นวัดพี่น้องเลยเบื่อเนอะลูกไปเอาหน,น่ะเด้อไปเอายาเด้อแม่ก็เป็นวัดแม่เนี่ยเป็นไข่แต่เมื่อคืนนี่ยาก็ทชิก,กินกับบวมีพอสิไปซื้อยาผัดอัน อาหารกะปิดนองกะไข่นองแค้นกะไข่นองแพตตี้กะไข่ไขนองนั้นกะไข่โอ้พี่น้องเงินบ่มี่ท่านได้ให้กระกอบมีแต่แนปเป็นผลกันดิไปบึงแก่ทอดไข่อย่ายวพุงปีลูกมันมาท่านไหนนั่นให้มันอันเกอบซะก่อนมันอัดนะซะก่อนเราจะปินแล้วมันจะขาด เท่เลยนาง,งสีขาเป็ดขาไก่กิน,นบานมือไม่มีนกินจะมาขาลุ่กะบอกกติเคยบอกเคยเขาเคยไม่หรอาอกะอาปีลูกล่ะลูคนกง อันแหละอันเดอหอมดีเป็ติเอ้หอมเป็ติเอ้ตรงนั้นเพื่งกับบอลสบายเพื่งกับอย่างแอบยับไปแล้วเด้อตกตว์ตกตกลงไปคุณลุมคุณลุมตกหอดผูชั่เด oh, you know? ้อลูกน้องโต บริข uhm. uh, ีทอน้องแค้นบ่ิข uh ีอดไอแค้นบ่หออไอแค้นไปอยู่พูดกบรขีอดน้มันนใส่ลายพ่ได้ดอกน้ำมันอือ มีใส่ะมีใมีลายบบกระปไข่ปพติอย่าหันล้างมาตอยันลุกขึ้นลุกขึ้นดำน้ำมันที่เหรอใช่เพราะอะไรลูกล่ะเอาลงมานั่นหละ เอาจารย์ไมาใส่ดูวะเอาถั่วชิ้นใหญ่เลยสู่น้องกินถั่อกินนี่พี่น้องโอ้จ้าไปบ้ามาเออยังบ่เบิดแบ่งแบ่งให้พ่อแม่เด้อคือหนึ่งหนึ่งร้องกิน สองคนสามคนเพ่งหนึ pues ่งแลลูเออเอาไว้ลูกล nah, ่ะถึงวันแรกจะทอดอีกอหเได้หน่อยก็เอาไว้ลูกล่ะแรจะทอดอีกเอาไว้ตลาดนี่แล้วลูกมันยังหอนุอมต่อยหากันต่อยว่ายังต่อยาีาอะเตะชูน้องกินลูกล่ะ ตุูย่างมาด้วยกูมาย่างมาตุกูย่างฮะกินข้าวมากินข้าวเอามาสู่กันกินดุกัะมาสู่น้องกินปียุงเหนีอ่ะบ่ถ้ากินน้ำรังซะจักเมนย่างอันนี้มีแต่แอบ์บอันนั้นมีแต่แอบอันนั้นนะมีแต่ผู้เป็นวัดเป็นไอ อยากนอนเลยกินข้าวห้กินข้าวแล้วก็นอนขขากัขยเจียบน้องน้ำรานเดือปลุเยียกรเห็ดิพ่อป่าในหอเดาจักเขาหอนเขาหอนมันเพ็ดมันเพ็ด มือมือนะไปเก็บางท่านในใซ่มือนะ,นนนะะมืออื่นชงไหมเอาในวิ่าใไหมมือเช่าสชิคืนมาไปหัมน่นนนาคนดีลูกกินเผาน้ำลาเด้อไอ้กินสติดูกอ่ะกินหล้วก็ไปนอนสบาย บาบ้านมามบ้ายได้ก็อยากนอนกินอยนแม่ป้อขยาเนาะยังหน่อย่้อยผู้ใหญ่เลยร้อยกินเปร้นแต่ก็ร้อยก็กินเองไม่เอาเห็ดเป็นแไข่ปุ้งอาใจูดาด่าดนงผัดบุชกผัดบุชกงไข่ปุ้งไปนางดิดีหลูกหลับนางดิ๊ดีหลุด หักหนึ่งมอซุกหกเอาออกเมกินตักทีถุยแ้วเอาเอาอย่างว่าเบิดแล้วบอกไข่อย่างก็เบิดนะเบลแล้วันงูงมากว่ะเลือแต่ถุไวอ้าลูกแพทย์ก็บอกนั้นกินยำกินดกใช่มย่อคุณต้องตงมือกีคันเขามันซุกกับนเดยาไม่บแล้วมัยอเคเด็กอ้มมือไว้อ

อนี่ื่ออะไรก็้ทูอย่ี้ยไปกับน้ำก็เจาะเจาะัจะทีได้จะหายเลยเอาน้ำขึ้นน้นมันแสงแบบบอกกบ่บาณวมันคือน้ำพาย ไปลัพ mm. really. ี่น้องอยิ่ดีแม่มัตะโกทุกคนลิบหน้าพอกันใหม่สบายดีปะลุมตโกทุกคนมีกิดีมีแหงเด้อลุลล้างกว่าอยากเห็บอ่อเบเป็นวัดเป็นไอ